แต่ไม่รู้จะหนีไปไหนนะ
มาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ แก๊งลุงโอ่งหนีดำดงนะครับ
เอกลักษณ์ของราชบุรีคือโอ่งมังกร
คลิปนี้แสดงอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนนะครับ
โอ่งนี้เท่านั้นที่จะหลบดำดงได้ มัสวินมาถึงก็เห็นโอ่ง
เฮ้ย ไอ้เติ้ลโอ้โหไม่รอกูเลย
ขอลงโอ่งด้วยคนครับมัสวิน แต่สีดาจะไปไหนรอดนะนอกจากลงโอ่งนะ
มาแล้วฉากโอ่งแล้ว
ลงโอ่งเหมือนบ้านผีปอบเลยนะครับแต่นี่ หนีดำดงครับ
โอ้โหย จะไปตรงไหนดีวะเออ
ไปไหนดี เอาลงโอ่งอีกคน
จ้าเอ๋ โอ้โห ท่านปาโนอยู่นี่ daddy ไปด้วยคนเฮ้ย
พานุวัฒน์ก็หนีลงโอ่งเหมือนกันครับ ลงไปแล้วสี่คน
โอ้โหเพียบเลยใครลงมาเนี่ย
มาแล้วตัวตึงมาแล้ว
มาแล้วดำดงมาแล้ว ดำดงมาแล้วโอ้ยเนี่ย
เพื่ออะไร
วิ่งวิ่งเตลิด
ยังไม่ต้องวิ่งหรอก
นี่
อ้าว ไม่เห็นมีใครเลยเว้ย นี่องค์อยู่อันเดียวเองนะ แล้ว แล้วก็ แล้วก็หนีกันอยู่ในนี้แหละข้าเชื่อได้
โอ้ โห เหม็นชิบหายเลย
ตดใส่โอ่ง เว้ย ขอเข้าด้วยหน่อย
ขอเข้าด้วยหน่อย
ขอเข้าด้วยหน่อยนะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ใครบอก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ย
ไปแล้ว
เข้าไม่ได้วะ โอ๊ยมันเข้าไม่ได้วะ
อุ้ย เออปากกูเหยียบปากกูอยู่ไหน
โอ้ยตามง่วง ตามง่วงตามง่วง
เออ
ให้มันปิด
มาแล้วฉากเด็ด
เอาแล้วมุกนี้มาแล้วท่านผู้ชมมุกฮา เอฟซีชอบสุดๆมาแล้วฮะ
ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
นี่ฮะ พระเอกนุกฤษดากับดำดงนะฮะไม่เห็นมีใครเลย ลุ้นลุ้นลุ้น อ้าว จะเจอไหมจะเจอไหมเห็นไหมมีใครไหม
เมื่อถูกใจได้ใส่ไปหนึ่งที
ว้าย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไง คือ เอาเลยลุน <laughs> ว้าย ไป
ชิบหายแล้วอย่างนี้กูกระทืบเลยกระทืบเลยเฮ้ยมึงไปก่อนเลยต้น
เอาแล้วใครอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้ว ออกมาเลยออกมาเลยเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
เอาตังค์หนีไปแล้ว
เชื่อเฮ้ยรอกูด้วยตั้ง
อย่างนี้ต้องออกจากโอ่ง กระโดดกระโดด
เอาโซ่นี่โหพระเอกกฤษดานะครับกระโดดลงถ่ายได้ทันพอดีเลยนะครับ
ท่านคนซ้าย
มีคนเดียวที่กระโดดนะครับ ก็เลยได้ท่าบินนะฮะ
ทันทันทันมีคนเดียวที่กระโดด เออ ได้ได้ได้ทัน
บินเหมือนนกเลยเมื่อกี้
เนี่ย เนี่ย
โอ้
ลอยเลย
ดำดงโผล่มาแล้วท่านผู้ชม
ลอยเลยเออมาแล้ว
หัวแตกแล้วฮะปากเติมมาแล้วครับโอ้โห นะ
คนอื่นไม่โดดอ่ะ
โดนตืบอยู่ข้างในครับท่านผู้ชม โอ้โห มุกนี้ฮาอีกแล้วนะฮะ
ปล่อยกันหมดเลย
สะบักสะบอมฮะเป็นดำดงนะฮะ
โดดลงเลย
ขอโทษทีเถอะ
นี่
พุทพุท อุ้ย ไปข้างหลังจังมึงนี่
อ่ะตอบแป๊บนึง โอ้ยล่วงแล้ว
ปากตกเราเนี่ย
อ่ะดำดงไปแล้วครับเพนฟรืดไปแล้วฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสนุกมากโคตรฮา
ย้อนกลับมาทางด้านอุเรนทรและสินทุ